อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับคุณครู Suwaiyah saro อีกเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นป.6 และในวันนี้นะคะ เราจะมาต่อจากคาบที่แล้วกันนะคะโดยจะยังอยู่ในหัวข้อเรื่อง รูปคลี่ของรูปเรขาคณิต3มิติกันนะคะ โดยจะเป็นคาบที่4แล้วนะคะสำหรับวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะยังอยู่ที่รูปคลี่ของรูปเรขาคณิตที่เป็น3มิติกันนะคะ ซึ่งนะคะเช่นเดิมนะคะ คุณครูก็จะขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือจากรูปเรขาคณิต2มิตินะคะ ที่สามารถพับให้เป็นรูปเรขาคณิต3มิติได้นั้นนะคะ ก็จะเป็นรูปคลี่ของรูปเรขาคณิต3มิตินั้นๆนั่นเองค่ะ ค่ะ จากการสรุปนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ว่ารูปคลี่ของรูปเรขาคณิต3มิตินั้นแบบอื่นๆ เป็นอย่างไรกันต่อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันเลยค่ะ ค่ะ และก่อนที่จะขึ้นตัวอย่างรูปคลี่เพิ่มเติมในวันนี้นะคะ คุณครูจะขอทบทวนนะคะ ตัวอย่างที่ได้ให้ดูในคาบที่แล้วกันนิดนึงนะคะ ซึ่งตัวอย่างในคาบที่แล้วนั้น ได้ดูแล้วเกี่ยวกับรูปคลี่ของลูกบาศก์นะคะ หลังจากที่ได้คลี่ออกมาแล้วนะคะ จะได้ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมที่เป็นมุมฉากนะคะ ทั้งหมดนะคะกี่รูปด้วยกันก็คือ 1 2 3 4 5 6 นะคะ ก็คือจำนวน 6 รูปด้วยกันนะคะ ลักษณะของลูกบาศก์ก็คือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากันทุกด้านนะคะ แล้วก็เท่ากันทุกรูปนั่นเองค่ะ และต่อไปปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ หลังจากที่ได้คลี่ออกมาแล้วจะเป็นลักษณะของอะไรคะในส่วนของหน้าตัดหรือว่าฐานก็คือจะเป็นรูปสามเหลี่ยม2รูป แล้วก็จะเป็นหน้าข้างก็คือจะเป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยม3รูปนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะมาดูกันต่อก็คือพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมหลังจากที่ได้คลี่ออกมาแล้วนะคะ ก็คือในส่วนของฐานสี่เหลี่ยมจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม1รูปนะคะ แล้วก็หน้าข้างของพีระมิดก็คือจะประกอบไปด้วยรูปสามเหลี่ยม4รูปด้วยกันนั่นเองค่ะ และต่อไป ทรงกระบอกนะคะ หลังจากที่ได้คลี่ออกมาแล้ว ก็คือจะได้ลักษณะของนะคะ หน้าตัดหรือว่าฐานจะเป็นรูปวงกลม2รูปด้วยกันนะคะ เพราะหน้าตัดหรือว่าฐานจะมี2หน้า และส่วนหน้าข้างหลังจากที่ได้คลี่ออกมาแล้วจะเป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองค่ะ ค่ะและต่อไปนะคะมาดูของกรวยนะคะ หลังจากที่ได้คลี่ออกมาแล้วนะคะ ลักษณะของกรวยก็คือจะเป็นรูปแบบนี้นะคะแล้วก็หน้าตัดหรือว่าฐานนั้นจะเป็นรูปวงกลมนั่นเองค่ะ ค่ะและต่อไปนะคะตัวอย่างเพิ่มเติมในวันนี้เรามาดูว่าลักษณะรูปเรขาคณิต3มิติอันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ยคะ ก็คือจะเป็นปริซึมนะคะ ปริซึมอะไรเอ่ยนั้นให้ดูที่ฐาน ซึ่งฐานจะเป็นลักษณะของรูปห้าเหลี่ยมนะคะ ดังนั้นการเรียกชื่อปริซึมเราจะเรียกชื่อตามหน้าตัดหรือว่าฐานนั่นเอง ดังนั้นรูปนี้ก็คือเป็นปริซึม 5 ห้าเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ดังจากที่ได้คลี่ออกมาแล้วหน้าตัดหรือว่าฐานจะเป็นลักษณะของรูปห้าเหลี่ยม2รูปด้วยกัน และหน้าข้างจะประกอบไปด้วยรูปสี่เหลี่ยม 1 2 3 4 จำนวน 5 รูปด้วยกันนั่นเองค่ะ ค่ะและตัวอย่างต่อไปนะคะจากรูปนะคะเรียกว่าอะไรคะ รูปนี้นะคะก็คือเรียกว่าพีระมิดนั่นเองใช่ไหมคะและจากพีระมิดนี้เวลาเรียกชื่อเราจะดูที่ฐานนั่นเอง ดังนั้นฐานดูได้จากไหนก็คือจำนวนด้านมีทั้งหมดด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ ดังนั้นเวลาเรียกชื่อก็คือจะเป็นพีระมิดฐาน7เหลี่ยมนั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อว่า หลังจากที่ได้คลี่รูปออกมาแล้วนะคะ ลักษณะของพีระมิดนี้จะประกอบไปด้วยรูป 7เหลี่ยม1รูปซึ่งเป็นฐานนั่นเองใช่ไหมคะ และประกอบด้วยรูปสามเหลี่ยมนะคะ หน้าข้างจะเป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งจะมีจำนวนทั้งหมดด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ โดยจะมีจำนวนเท่ากับจำนวนเหลี่ยมของรูปฐานนั่นเองนะคะ 7 เหลี่ยมแสดงว่าหน้าข้างก็จะมีจำนวนรูปสามเหลี่ยม 7 รูปด้วยกันนั่นเองค่ะ ค่ะและตัวอย่างต่อไปนะคะจากรูปนี้ก็คืออะไรคะ ก็คือจะเป็นรูปเรขาคณิต3มิติที่เป็น ทรงกระบอกนั่นเองใช่ไหมคะดังนั้นหลังจากที่คลี่นะคะรูปคลี่ของทรงกระบอกจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะก็คือจะประกอบด้วยรูปวงกลมนะคะรูปวงกลม2วงนี้ที่เท่ากันทุกประการก็คือจะเป็นในส่วนของหน้าตัดหรือว่าฐานนั่นเองนะคะและพอคลี่ออกมาแล้วนะคะหน้าข้างของทรงกระบอกก็จะเป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองใช่ไหมคะ1รูปอันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของรูปคลี่ของทรงกระบอกนั่นเองค่ะ ค่ะและต่อไปนะคะจากรูปนี้เราจะเรียกว่าเป็นปริซึมนะคะปริซึมสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะโดยดูที่หน้าตัดหรือว่าฐานของรูปก็คือเป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมนะคะดังนั้นเวลาเรียกชื่อเราจะเรียกชื่อว่าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะและรูปคลี่ของรูปปริซึมนี้นะคะ ในส่วนของนะคะรูปสี่เหลี่ยมนะคะตรงนี้2รูปที่มีขนาดเท่ากันทุกประการเราจะ เรียกว่าเป็นฐานหรือว่าหน้าตัดนั่นเองค่ะและในส่วนคลี่ที่ออกมาแล้วเป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน4รูปจะเป็นในส่วนของหน้าข้างของปริซึมนั่นเองค่ะ ค่ะและเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับในวันนี้ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปคลี่ของรูปเรขาคณิต3มิติคุณครูเชื่อว่าถ้าคุณครูให้รูปมานักเรียนนะคะให้รูปคลี่หรือว่าให้รูปเรขาคณิตมานักเรียนสามารถที่จะบอกได้ว่ารูปเรขาคณิต3มิติแต่ละชนิดนั้นจะมีลักษณะของรูปคลี่ที่เป็นอย่างไรกันใช่ไหมคะดังนั้นสำหรับวันนี้คุณครูก็จะขอจบ คลิปการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะและมาเจอกันใหม่ต่อในคาบหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะวัสสลามอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์